คนเกิดลัคนาพิจิกประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในช่วงต้นเดือนจะมีปัญหาเรื่องเอกสารคำพูดมาจากต่างประเทศหรือมาจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้างแต่ในเรื่องของปลายเดือนจะมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภในเรื่องของการงานหรือในการเลื่อนตำแหน่งจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างแน่นอนนะครับผมโปรดติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงท่านนะครับกลับมาพบกันอีกกับคนลัคนาพิจิกประจำเดือน สิงหาคม 2564 นั่นเองนะครับผม สำหรับคนลัคนาพิจิกในเดือนสิงหาคม 2564 ต้อนรับการเปิดต้นเดือนมาวันที่ 2 เดือนสิงหาคม 2564 ปรากฏว่า ดาวพุธ กับดาวเสาร์เนี่ยทำมุมเล็งกันอันนี้คือดาวเลข 7 คือดาวเสาร์นะครับเลข 4 คือดาวพุธนะครับ ส่วนเลข 1 คือดาวอาทิตย์ ดาว เสาร์เนี่ยเล็งไปที่ดาวพุธแล้วดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนของจันทร์ซึ่งพุธอยู่ในเรือนของจันทร์เนี่ยอยู่ในเรือนคู่ศัตรูแล้วพุธดับถือว่าพุธอ่อนกำลังนะครับผมพุธดับคือยังไง ถ้าวงกลมตรงนี้คือ โลกนะครับผม คือโลกนะครับ แล้วก็สีแดงก็คือ ดวงอาทิตย์นะครับ สีเขียวก็คือ ดาวพุธนะครับ อันนี้พุธ อันนี้อาทิตย์ ถ้ามอง จากโลกไปเนี่ยเราจะไม่เห็นดาวพุธเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยบังดาวพุธอยู่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวพุธดับถือว่าดาวพุธเนี่ยอ่อนกำลังนะครับผมนะ ในทางโหราศาสตร์อินเดียเรียกว่าอสตะนะครับหมายถึงว่าดาวดับเนี่ยก็คือจะทำให้ เรื่องของอิทธิพลของดาวเนี่ยส่องมาถึงโลกเนี่ยมันน้อยลงครับหรืออ่อนกำลังลงนั่นเองนะครับผมดาวพุธที่ดับเนี่ยจะให้โทษนะครับผมในดวงชะตาประกอบกับ ถ้ามีดาวเสาร์ หรือบาปพระเคราะห์นะครับผมเล็งมาที่หรือทำมุมถึงดาวนะครับผมดาว ที่ดับเนี่ยจะส่งผลให้โทษทันทีนะครับผมดังนั้นเนี่ยในช่วงของวันที่2เดือนสิงหาคม 2564 จะมีโอกาสที่ ดาวพุธจะให้โทษซึ่งดาวพุธที่ให้โทษเนี่ยอยู่ในภพของสุภะ นั่นเองนะครับของคนลัคนาพิจิกดาว พุธที่ให้โทษตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ1ก็คือเรื่องของการศาสนานะครับผมหรือว่าความเชื่อนะครับ2ก็คือในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับผมศาลตายนะครับผมตำรวจนะครับ3ก็คือในเรื่องของผู้ช่วยเหลือผู้ที่ให้การอุปถัมภ์ผู้ให้การสนับสนุนของเราเนี่ยอาจจะมีการเจรจาไม่รู้เรื่องนะครับ4เรื่องของการติดต่อ ระหว่างประเทศนะครับผมจะมีปัญหานะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ การต่างประเทศนะครับใครทำธุรกิจต่างประเทศในวันที่2เดือน8นะครับคนลัคนาพิจิก ให้ระวังเรื่องเอกสารนะครับว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของต่างประเทศนะครับผม แล้วก็ในวันที่2เดือน สิงหาคม 2564 ใน2วันนี้ก็คือก่อนวันที่2 3วันนะครับแล้วก็หลังวันที่2อีก3วันเนี่ยไม่ควรทำการเซ็นสัญญาหรือข้อตกลง หรือเรื่องเอกสารใดๆนะครับผมในวันนี้เพราะว่าพุธดับแล้วก็มีเรื่องของ ดาวเสาร์ส่องแสงให้โทษนั่นเองนะครับผม กล่าวถึงดาวพุธที่ให้โทษไปแล้วคราวนี้ดาวพุธที่ให้คุณบ้างครับ โดยที่วันที่ 9 เดือนสิงหาคม 2564 เนี่ยดาวพุธจะยกเข้าไปสู่ภพกัมมะของคน ลัคนาพิจิกนะครับผมก็ดาวพุธที่ยกเข้าไปสู่ภพกัมมะเนี่ยจะเป็นเรื่องงานนะครับผมแล้วได้รับแสงจากดาวพฤหัสด้วย ก็จะทำให้เรื่องของการงานเนี่ยมันมีโอกาสที่ จะเข้าไปเจรจาหรือเข้าไปติดต่อเรื่องของการค้าการขายนะครับผมได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น โดยที่คนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะเจรจาในเรื่องของการสมัครงานการเลื่อนตำแหน่งการสอบสัมภาษณ์ ในเรื่องของการเข้างานหรือ การรับราชการเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับผมโดยในวันที่ 11 เดือนสิงหาคม 2564 นะครับผมดาวพุธนะครับก็คือเลข 4 นะครับผมดาวพฤหัสก็คือเลข 5 ปรากฏว่าดาวพฤหัสเนี่ยส่องแสงหรือเล็งไปที่ดาวพุธเนี่ยสนิทองศาเลยนะครับผมก็จะทำให้ในวันที่ 11 ใครที่จะทำเซ็นสัญญาหรือตกลงเรื่องของการค้าการขายอะไรนะครับเปิดร้านขายของนะครับหรือเข้าไปเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ในการเลื่อน ตำแหน่งนะครับของคนลัคนาพิจิกเนี่ยก็วันที่ 11 เนี่ยเป็นวัน ที่ดีนะครับ 11 สิงหาคม 2564 เพราะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยให้แสงเต็มที่ไปที่ดาวพุธนั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับผมเป็นวันที่ 11 เดือนสิงหาคม 2564 เหมือนกันนะครับเป็นวันที่ดาวศุกร์ก็คือเลข6เนี่ยยกเข้าไปสู่ภพลาภะของคนลัคนาพิจิกนะครับโดยที่ ในช่วงของ นี้นะครับผมของเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์ก็คือเลข7นะครับ ราหูก็คือเลข8นะครับผมทรงมุมบีบนะครับผมมุมบีบไปที่ ภพปุตตะนะครับของคนลัคนาพิจิกแล้วตัวภพปุตตะเนี่ยเป็นมุมหอกมาทิ่มแทงที่ภพราภะนะครับแล้วประกอบกับตัวดาว ศุกร์ คือเลข6เนี่ยนะครับผมนะครับ อยู่ที่ภพลาภะ แล้วดาวศุกร์ที่อยู่ภพลาภะนี้มีมาตรฐานดาวเป็น นิจก็คืออ่อนกำลังนั่นเองจะทำให้นะครับส่งผลในเรื่องของราบผลหรือสิ่งที่คาดหวังเอาไว้รวมถึงนะครับผมเรื่องรายรับเนี่ยของคนลัคนาพิจิกเนี่ยจะมีปัญหาแล้วเรื่องของภพลาภะยังหมายถึงเพื่อนสนิทมิตรสหายด้วยที่จะนำเรื่องปัญหามาให้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะครับของเพื่อนเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือเพื่อนเนี่ยอาจจะมายืมเงินของคนลัคนาพิจิกซึ่งเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทนั่นเองนะครับผมซึ่งการยืมเงินในครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ได้คืน สูงเพราะว่า คนลัคนาพิจิกเนี่ย ภพปัตตนินะครับผมยังมีเลข8คือราหูนะครับผมเล็งลัคนาอยู่การถูกหลอกถูกลวงการถูก โกงจากบุคคลที่เข้ามาก็คือคู่หนี้คู่สัญญาหรือว่าปัตตานีก็คือคนอื่นที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะหลอกลวงคุณได้เช่นกันนะครับผม 17 สิงหาคม 2564 ดาวอาทิตย์ก็คือเลข1นะครับยกเข้าไปสู่ภพกรรมะของคนลัคนาพิจิก ซึ่งตัวอาทิตย์ที่ยกเข้าไปสู่ภพกรรมะเนี่ยไปในเรือนของตัวเองก็คืออาทิตย์เป็นเกษตรในเรือนของตัวเองก็จะทำให้เรื่องของ การติดต่อราชการการติดต่อหัวหน้างานการติดต่อ เรื่องของการงานเนี่ยหรือการขอเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือการวิ่งเต้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยของคนลัคนาพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเข้มแข็งใน ภพของตัวเองแล้วก็มีดาวพฤหัสก็คือ เลข5นะครับผม ให้แสงที่ดาวอาทิตย์มาด้วยก็จะทำให้ดาวอาทิตย์เนี่ย เข้มแข็งก็คือเป็นเกษตรแล้วก็มีดาว พฤหัสเนี่ยประธานสุภเคราะห์เนี่ยเล็งมาด้วยก็จะทำให้เรื่องในเรื่องของการงานก็คือภพกัมมะเนี่ยทำให้ คนลัคนาพิจิกเนี่ยมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีโชคลาภเรื่องของการงานอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วกัมมะเนี่ยยังแปลว่าการเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยแล้วก็คือหัวหน้างานได้ด้วยนะครับมีโชคลาภมาจากหัวหน้างานได้ด้วยเช่นกันนะครับผม ในวันที่ 20 เดือนสิงหาคม 2564 นะครับผม ดาวอาทิตย์ก็คือเลข1นะครับดาวพฤหัสก็คือเลข5ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเนี่ยเล็งองศากันสนิทนะครับดังนั้นเนี่ยวันที่ 20 เดือนสิงหาคม 2564 เนี่ยคนลัคนาพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปติดต่อราชการหรือติดต่อหัวหน้างานหรือว่าการไปขอเรื่องตำแหน่งหรือการวิ่งเต้นเนี่ยจะมีโอกาสสำเร็จในวันที่ 20 สิงหาคม 2564 นั่นเองโดยที่ในทางโหราศาสตร์ ดาวอาทิตย์นะครับผม เล็งไปที่ดาวพฤหัสนะครับ ทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่า พฤหัสเพ็ญนั่นเองนะครับผมซึ่งพฤหัสเพ็ญเนี่ย จะมีโอกาสใน1ปีเนี่ยก็คือมี1ครั้งโดยที่ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันแล้วเล็งองศากันเนี่ย เป็นการเล็งที่สนิทองศานะครับซึ่งพฤหัสเพ็ญเนี่ยมีโอกาสที่ในเรื่องของการ เลิกในเรื่องของการศึกษานะครับผมหรือว่าการ เล่าเรียนนะครับหรือว่าการพบปะผู้ใหญ่นะครับผมนะจะมีโอกาสที่เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับซึ่งการหาฤกษ์เนี่ยต้องดูที่ดาวจันทร์ด้วยถ้าดาวจันทร์เนี่ยสถิตในบูรณะฤกษ์นะครับผมนะก็คือฤกษ์ที่2ฤกษ์ที่1ที่2นะครับแล้วก็ฤกษ์ที่4นะครับผมฤกษ์ที่6ฤกษ์ที่8ฤกษ์ที่9ก็คือ เป็นทลิโทฤกษ์นะครับผมแล้วก็มหัทโนนะครับผมนะ แล้วก็ เทวีนะครับเทวีฤกษ์แล้วก็ราชาฤกษ์สมโนฤกษ์แล้วก็ฤกษ์ที่4นะครับผมจำไม่ได้ว่า ภูมิพโลฤกษ์นะครับผม4ฤกษ์เนี้ยก็จะพอที่จะทำการได้ดีในช่วงของวันนั้นนั่นเองนะครับผม ก็ขอจบคนลัคนาพิจิกประจำเดือนสิงหาคม 2564 ลงเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อรับสิ่งดีๆ ในการติดตามคลิปแล้วใครที่ เกิดลัคนาพิจิกนะครับ กด Subscribe ที่ playlist พิจิกไว้เลยพอมีเรื่องของ เกี่ยวกับลัคนาพิจิกเนี่ยผมจะมีการแจ้งเตือนเข้าไปในของ playlist นั่นเองก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้รับชมรับฟังเกี่ยวกับคนลัคนาพิจิกเนี่ยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ